ก็มา EP นี้กัน แบตหมดไปเครื่องหนึ่งนี้ก็ได้เห็ดผึ้งแล้วนะครับ ก็ขยันเอาเรื่อยๆ เนี่ยสวยสวยสวยเห็ดผึ้ง ร่ำรวย ชาแนลครับผม มาก็มาหาเห็ดกันวันนี้ก็
อีกอันนึง
ได้หลายดอกแล้วนี่ไง มันเห็ดผึ้งหรือเห็ดอะไรเหลืองๆเนี่ย
เห็ดผึ้งกินได้
กินได้หรือเปล่าเนี่ย
กินได้ อย่าเอาตีนมันมาตัดตีนมันออก
เฮ้ยใช่เหรอ เดี๋ยวไปถามคนแก่ดูนะครับผมไม่ค่อยมั่นใจ
กินได้นี่
ไม่รู้เห็ดอะไรครับเราก็ไปเดินดูต่อ
มันมีเพื่อนมันอยู่หา
เดี๋ยวดูนะครับ ป่าไปนี้แห้งๆก็ไม่ได้หวังอะไรครับก็มา ชิวๆวันนี้ มาเดินป่ากัน
นี่ก็ได้นี่อ่ะ
ได้ไหม
นี่
เห็ดอะไร
เห็ดดิน
อ๋อเห็ดดิน
แต่ว่าเห็ดปอ
กินได้ไหมล่ะ เวลากินก็กินต้มใส่ข้าวด้วยนะ ถ้ามันดำเลยไม่ต้องกิน เดินต่อครับ ทำไมไม่เห็นมันอยู่ที่โล่งๆนะเห็ด แต่รู้สึกว่ามดเยอะนะ ไปเดินไปข้างหน้าไปมีไหม ที่โล่งๆ ก็ป่าธรรมชาตินะครับผมก็ <coughs> เป็นหวัดนิดหน่อยเอฟเฟกต์นะครับผม ตรวจแล้วก็ไม่เจอนะครับโควิด ไม่เห็นนะครับ นี่เห็ดอะไรสมบูรณ์
ไหน
นี่ไง กินได้ไหมนี่
ไหนไหน นี่เห็ดดิน
ไม่น่าได้นี่เห็ดอะไร
ไหน ไม่เห็นเห็ดพึ่ง
เห็ดอะไร
เห็ดพึ่งโอ้เหี่ยว นี่ไง
ป่าขี้เขาหมดแล้ว โอ้
กินได้นะ
นี่ไงเห็ดอะไร
ไหน
เห็ดหำพานหรือเปล่า
โอ้ยเห็ดพึ่งเห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง
เห็ดผึ้งเหรอนี่
ดูข้างหลังมันดูนี่
อ๋อนี่เห็ดผึ้งใช่ไหม
เห็ดพึ่ง
ไปหาต่อ เดี๋ยว หาแกงใส่หน่อไม้กัน
โอ้
หน่อไม้ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปตัดหน่อไม้กัน ชิวๆ วันหยุดครับหลังส่งลูกสาวไปโรงเรียนก็มาแวะ ดูเห็ดที่ป่ากัน ก็เลยถ่ายคลิปไม่มีอะไรลงแล้วก็เลยถ่ายคลิปไว้ ไปดูกันครับ มันโล่งเนาะ
มันโล่งถ้าคนมาหานะมันหาแล้ว มันน่าจะมี
แต่ป่าอื่นมันรกแล้วมันยังไม่ออกกันนะเห็ดนะถ้าแดดอีก 2-3 วันนี่น่าจะออกอยู่ เพราะว่าเห็ดระโงกเห็ดอะไรคนเขาไปขายไม่รู้เขาหามา ไม่ทันเขาเพราะเขา ส่องไฟฉายเอาดึกๆนะครับผม เห็ดอะไร โอ้โหมาดูด้วยครับไปดูเห็ดกัน
มันโล่งเลย
โหนี่ครับ อีเถ่านี่ไงโอ้โหเห็ดอะไรนี่สมบูรณ์
ไหน
นี่ไง
ได้
นี่ไงตั้งเยอะฝั่งนี้ด้วยนี่
เห็ดโอ้ยเห็ดปวกเห็ดปวก
นี่ไงฝั่งนี้ด้วยนี่นี่ เอ้ย พ่อเราเอาเห็ดปวกตัวนั้นอยู่ป่านี่เลยเนาะ
เออเห็ดปวกเห็ดปวก
เอาหาเอานี่
เห็ดปวกแต่มันเหี่ยวแล้วฝนไม่โดนมัน
ไม่หดไม่เหี่ยวแล้วนี่
โอ้ยเห็ดปวกค่ะ
นี่เอา
เห็ดโคน
เห็ดเอา
เห็ด โคนเห็ดโคน
แกงใส่หน่อไม้ครับวันนี้
เห็ดโคน เห็ดโคนเห็ดโคนหาเพื่อนมันสิ
เพื่อนมันมีเยอะแน่นอน โอ้เตะปาก
เอา
เอามาอีเทาเดี๋ยวเอาอีเทา
จะถ่ายไหมเนี่ย
ถ่ายก็ถ่ายอยู่เนี่ยเอาตัดอะไรอีเทา
อ๋อ อ่ะ
เอาไปเลยครับไปเลยไปเลยตัดลงหน่อยตัดลงหน่อยเป็นสเปอร์หน่อย
มา ไปให้แก ให้แก
เห็ดปวกใช่ไหมนี่ไม่ได้มาหานานแล้วจำเห็ดไม่ได้เลยนะ
เห็ดปวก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  มันมีป่า
มันต้องมีแน่นอนอ่ะ
มันมี
ต้องมีเพื่อนเพราะว่าป่านี้เคยได้เห็ดปวกแบบ เป็นถังเลยอ่ะเราไปดูกันนะครับ
นี่ก็มีอยู่ เห็ดแดงเห็ดแดง
มีเห็ดเล็กๆนะมีเห็ด
เอาไป
เห็ดไม่เยอะ
เอาจ้ะ
ครับเจออีกดอกแล้วแต่ว่าไม่ใหญ่เนาะ เดินหานานนะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เห็ด เดี๋ยว เข้าป่ารกๆแล้วทีนี้เรามาดูกันอีกทีหนึ่ง
หลังเลย
เจอแล้วครับนี่เจอแล้วแดงสลืด
สาม
แดงสลืดโอ้ น่าจะได้ใส่แกงหน่อไม้อยู่ครับวันนี้ ลุ้นอย่างเดียวคือเห็ดระโงกครับเดี๋ยวรอลุ้นอย่างเดียวอ่ะเก็บไปเก็บไป เดี๋ยวเดินต่อเดินต่อครับเดี๋ยวไปหาดูเด็กเห็ดระโงกกัน เลย เห็ดอะไรเอ่ย
มันไม่รู้ชื่อเห็ดแต่ว่ามันเป็นเห็ดดินไง
โอ้นี่ไง โอเคโอเค น่าจะได้แกงกันแล้ว <laughs> ไม่ดกเท่าไหร่แต่พอได้แกงเดี๋ยวเราไปหาดูต่อนะครับผม มาเจออีดอกกันโอ้โห อย่างสวยนะครับ อ๋อเด็ดเลยครับเด็ดเลยเด็ดเลย ใส่แกงหน่อไม้กันโอ้โห ของป่าครับ โอเค
โอ้เอาไว้สั่นตัด
เดี๋ยวเราไปหาต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ
นะ โอ้ยเห็ดขาว
อ๋อเจอแล้วครับเห็ดอะไรนี่
เอามาเลยเอามาเลยเดี๋ยวนะ
เอามาจับเลยสมบูรณ์มาแล้วเนาะ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันใช่ไหม โอ้ยอันนี้เปื่อยแล้ว
โอ้เห็ดขาวแล้วครับ เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว มาเอาตัวนี้ก่อนมาเอานี้ก่อน มาเอาตัวนี้ก่อนนะครับ
ดูตรง
ไหนไหนเห็ดไหน
ตรงนี้มันมีเห็ด
โอ้เห็ดปวกครับ
เห็ดนมแมว
เห็ดปวกหรือเห็ดนมเงี้ยวนี่
ไม่ใช่
นมแมวใช่ไหม
สีขาว
โอ้โห
อุ้ยเห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
นึก ดูดีๆก่อนเห็ดอะไร เห็ดนมแมวหรือเปล่า
เห็ดพีเบื่อ
โอ้ อุตส่าห์ดีใจนะครับเอาไปดูใหม่ โอ้เสียดายนะครับแก่แล้ว ดูสองดอก เบลเลอร์เลย จะไปหาดูดอกนั้นกัน กลมนี่ นี่เห็ดอะไรครับนี่ เหมือนเห็ดระโงกเลยแต่ว่า
อย่าใช่นะ มันจะเป็นไข่เห็ด ไอ้คล้ายๆเห็ดระโงกแต่เป็นเห็ดระงากนะ
นี่ไงมาดูดิขาวๆนี่
ไม่ใช่
นี่เป็นลูกมันนี่เห็ดอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็ดอะไร
เห็ดผีเบื่อ ไม่ได้กินเออ
ใช่ไหม ไม่ต้องเอา
ไม่ใช่น้องแม่ไม่ใช่กินไม่
เนี่ยครับ เห็ดน้ำหมากกำลังขึ้น นี่ ลองเอาดูแม่มาเอาดิ จิ้มเอาดีๆจิ้มสวยๆจิ้มสวยๆจิ้มสวยๆเออโอเค
นี่นี่นี่เท้ามันอยู่นี่นี่ อุ้ยตะมุตะ
เฮ้ย เจอกันอีกแล้วครับอีกดอกหนึ่งโอ้ ได้ใส่แกงหน่อไม้แล้ว
เกือบแล้ว
ไป เจอแล้วครับอีกดอกหนึ่ง ก็กำลังสวยเลย โอเค ก็ดอกไม่ใหญ่ครับเพราะว่าอากาศแห้งแล้งแล้ว ไปหากัน นี่เราไปใส่แกงหน่อไม้กัน โอ้อันนี้ลูกอะไรครับนี่
ไปเขี่ยเลยนะ
เหมือนลูก ซิดาเลยนะต้นมัน
ป่าไปเขี่ยวะ
ต้นอะไรเนาะ ต้นอะไรสมบูรณ์นี่
นะ
นี่
โอ้ยผักกระโดนป่า
เป็นลู กกระโดนป่าเหรอ
จ้า
ไม่เคยอยู่ป่า
แล้วเคี้ยวใบมันดูสิ
ลองกินดูดิ
โคนแล้วจ้ะ
เห็ดปวกมาแล้วเจอเห็ดปวกอีกดอกหนึ่งแล้วเอาเก็บเลยครับเก็บเลย
เห็ดโคนนะจ๊ะ
เห็ดปวกเห็ดโคนดูเพื่อนมาดิดูเพื่อนมัน
เพื่อนสิขัดเท้าก่อน หาไป เผื่อมันตุ่มตีนกินตีน
ครับผมวันนี้เราก็ <coughs> เดินทางออกแล้วจากป่าเพราะว่า เดินมาประมาณชั่วโมงแล้ว ได้เห็ดก็พอดีแกงครับแกงใส่หน่อไม้เนาะ มีเห็ดปวกเห็ดอะไรบ้างมันก็มีบ้าง ป่านี้มันเพิ่ง <coughs> หมดไปนะครับ ฝนเพิ่งตกมาใหม่แล้วก็ มันไม่มีเวลามา ในช่วงที่เห็ดออกเยอะนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว หา <coughs> ตอนที่ เห็ดออกเยอะๆเนาะมันจะได้ลุ้นกัน มาดูกันคลิปนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับไม่มีอะไรให้ติดตามก็ติดตามกันก่อนเผื่อจะมีสาระ